อีกหนึ่งหลักฐานค่ะที่มีการเปิดเผยออกมาซึ่งถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะเป็นหลักฐานจากดร.ปลอดประสพสุรัสวดีท่านนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยแล้วก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook และโชว์หลักฐานที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะว่าพื้นที่พิพาทเนี่ยมันเป็นของไทยอย่างแน่นอนเพราะว่ามีหลักฐานเป็นหมุดหลักเขต ดร.ปลอดประสพเนี่ยนะคะก็ไปออกรายการโทรทัศน์หลายรายการแล้วก็ได้มีการแสดงภาพหลักหมุดบนเส้นแบ่งเขตของอุทยานแห่งชาติสามแห่งก็คือเขาพระวิหารตาพระยาแล้วก็ภูจองนายอยภูจองนายอยนะคะและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสี่แห่งมีห้วยศาลาพนมดงรักห้วยทับทันห้วยสำราญแล้วก็ยอดโดมกับเขตฝั่งเขมรทั้งหมดซึ่งเป็นเส้นเดียวกับเส้นเขตแดนเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาทั้งสิ้น คุณปลอดประสพก็โพสต์ Facebook แบบนี้ค่ะบอกว่าอย่างที่เคยได้ย้ำไปแล้วว่าการประกาศพระราชกฤษฎีกาอุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะต้องมีแผนที่ประกอบโดยแสดงมาตราส่วนและพิกัดที่ชัดเจนซึ่งการประกาศของกรมป่าไม้ก็สมบูรณ์ทุกส่วนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ใครก็ไม่สามารถปฏิเสธหลักฐานนี้ได้ก็คือหมุดหลักเขตค่ะคุณปลอดประสพก็เอาภาพหลักฐานมาด้วยนะคะว่าภาพของหมุดหลักเขตนี้มีค่ายิ่งค่ะเป็นหมุดหลักเขตที่แสดงถึงเส้นหมุดหลักเขตตั้งแต่พื้นที่จากอุบลราชธานีเรื่อยมาจนจรดจังหวัดตราดเลยนะคะลงมาจนถึงจังหวัดตราดทะเลตะวันออกของบ้านเราเลยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดจังหวัดด้วยกันจะมีหมุดแบบนี้อยู่ราวๆสิบถึงหนึ่งร้อยหมุดนะคะเป็นหมุดที่กรมป่าไม้เริ่มปักเมื่อครั้งประกาศอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นตนในฐานะอธิบดีกรมป่าไม้ได้สั่งการให้คุณดำรัสสุขอร่ามหัวหน้าฝ่ายรังวัดในขณะนั้นเป็นผู้รับผิดชอบไปดำเนินการโดยบอกเขาว่าไหนๆก็ทำที่เขาพระวิหารแล้วก็ทำเสียให้ตลอดแนวเขาพนมดงรักไปเลยซึ่งการทำงานในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ยากลำบากมากนะคะเพราะทุกคนต้องเดินไปตามสันเขาปันน้ำที่อันตรายทีเดียวค่ะยาวถึงแปดร้อยกิโลเมตรนะคะใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยห้าปีค่ะจึงสำเร็จแล้วก็ได้มีการขอบคุณ การทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนั้นด้วยเพราะว่าถือว่ามันได้กลายมาเป็นหลักฐานที่ล้ำค่าของไทยทีนี้ คุณปลอดประสพก็บอกว่านอกจากมีการโชว์หลักฐานตรงนี้ในรายการทีวีเนี่ยนะคะเขาก็เชิญอาจารย์จากธรรมศาสตร์ท่านหนึ่งมาออกรายการด้วยอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยก็ถามคุณปลอดประสพว่าพื้นที่ที่คุณปลอดประสพอธิบายมาเราหลักฐานมาโชว์เนี่ยกรมป่าไม้ได้เคยครอบครองอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่เพราะมันเป็นหลักฐานทางกฎหมายได้ คุณปลอดประสพก็ตอบไปว่าครอบครองแล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนเช่นมีการปลูกป่ามีการดับไฟป่ามีการสร้างฝายทดน้ำและการจับกุมดำเนินคดีกับทั้งคนไทยและก็คนเขมรที่ทำความผิดด้วยนะคะโดยอาจารย์ท่านนี้ก็ถามคุณปลอดประสพอีกว่าแผนที่ระหว่างประเทศที่สมบูรณ์ต้องมีนิยามการปักปันและการปักหลักเขต ผมก็ตอบไปว่าใช่สินิยามของแผนที่นี้คือสันปันน้ำของเขาพนมดงรักการปักปันก็คือแผนที่ที่มีมาตราส่วนที่เป็นมาตรฐานและมีพิกัดส่วนการปักเขตก็คือหมุดที่ผมเอาภาพมาแสดงผมจึงถามกลับไปว่าเท่านี้พอหรือไม่มันดีและแม่นยำกว่าแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่เขมรหรือแม้แต่ฝรั่งเศสใช้มากมายอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญท่านนั้นก็บอกว่าใช้ได้นะคะแล้วก็บอกว่าสำหรับปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดและตาควายก็อยู่ลึกเข้ามาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญดังนั้นจึงอยู่ในเขตประเทศไทยอย่างแน่นอน แล้วก็บอกว่าคุณเขมรกรุณาอย่าซี้ซั้วพูดอย่ามาพูดมั่วแยกปราสาทกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นอันขาดนะก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะที่อันนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่เราก็ยืนยันได้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นของประเทศไทยจริงๆ